ผมอยากได้ปอร์เช่สักคัน
รุ่นไหนดีครับ
เอาเป็น 911 ครับ
911 ตัวไหนดีครับ
ตัว Targa
Targa นะครับ
ไอ้เป็น GTS ดีกว่า
Targa GTS ตัวนี้
Targa ครับผมใช่ฮะเอา
กด
Carmine Red ครับสีแดงอยากได้สีแดงสด
โอเค สีแดง Carmine Red
สดสด Carmine Red โอเคสดดีแล้วก็
เปลี่ยนไฟไหมครับ
ไฟมีแบบไหนฮะ
มี HD Matrix กับ Matrix ครับ
เอา HD Matrix ไป เลยตัวใหม่สุดคมคมชัดๆไฟมันจะเป็นขีดขีดปรับและโอเค
HD Matrix เปลี่ยนล้อไหมครับ
ล้อลายไหนดี
ล้อมี 4 ลายครับ แต่ถ้าเอา Center Lock มีลายเดียว
Center lock เหมือนเดิม
เบาะภายในครับ อยากได้เป็น
เอา
Sport Seat Plus หรือว่า Sport Seat ธรรมดา
Sport Seat Plus ไปเลย
นี่เป็นเบาะ Sport Seat Plus ปั๊มโลโก้ GTS
GTS ด้วยชัดเจนหล่อ
เปลี่ยนท่อเป็นไทเทเนียมได้
ไทเทเนียมเลยเอาไทเทเนียมด้วยโอ้โห
ใช่ กลายเป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียม dash นี่เปลี่ยนได้ไหมหรือมันดำอยู่แล้ว
เปลี่ยนได้จะเลือกเป็นดำเงาหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้
แดงไปเลยเหรอ
แต่มันจะกลืนไปเลยนะครับ
คืนไปเลยไม่เอาอันนี้เอาเหมือนเดิม option ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
20 ล้านครับ
อ๋อ20 ล้าน20 ล้านเองอ่ะ
คุณต้นจะเลือกจัดไฟแนนซ์หรือเลือกจัดเงินสดดีครับ
ขอเลือกดูก่อนแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ